เอาเอาเลยอัดอีกย้ำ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 สี่โลเป๊ะครับผม
สี่โล กว่ากว่า สวัสดีครับวันนี้จะพามาตกปลาที่ชายหาดพัทยานะครับวันนี้เราลงปลาไอ้ลงคันกันทั้งหมด ห้าคันนะครับผม ไม่ได้ให้มันรู้ไปเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่าหรือจะแห้วแดก
อัดอัดปลาดิ
เร็วๆมาอัดปลา เอาคุณยอมมาจะไปเอาเอาไปเอา
เอาเอาเลยอัดอีกย้ำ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 
ไม่ต้องย้ำแล้วได้แล้วอยู่แล้ว
เอาหมุนเลยค่อยๆหมุน
ไปหลังมาด้วยระวังตอนนี้
ค่อยๆหมุนนั่นแหละ
เดินไปเดินไป
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย หมุนด้วย น่ะ อ่าเดินถอยหลังเข้าซอยไปเลย
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่อยู่
หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนหมุน
หมุน เดี๋ยวมาแล้วน่ะ อย่ามาทางนี้แล้วว่ะเดี๋ยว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 ดึงสายดึงสาย นี่ เยี่ยสายไหนวะเนี่ยสายสามเนี่ย
โอ้สามสามว่าใหญ่
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับปลาสากหรือว่าปลาน้ำดอกไม้นะครับ ตัวนี้นี่โอ้โหไซส์ใหญ่อัดมันเลยครับ บอกให้น้องฝึกอัดด้วยนะครับวันนี้นี่รอบที่แล้วไม่ได้อัดเพราะเบ็ดลงน้ำเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันว่ากี่โล เพื่อนๆว่ากี่โลผมว่าประมาณสามโลกว่าๆมา กี่โลครับกี่โล
สี่โลเป๊ะครับผม
สี่โล กว่ากว่าโอ้สี่โลแต่ตาชั่งอันนี้แม่งชอบหลอกเดี๋ยวผมเอาไปชั่งหน้าเซเว่นแล้วเดี๋ยวมาแปะรูปให้ดูนะครับเออ ดูครับเรียบร้อย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ได้ป่ะ
นี่นี่นี่เร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว
ไปเรื่องป่ะจ๊ะ
เรื่อยๆ
โอ้
อืม
ตัวที่สองมาแล้ว พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เต็มหน้าเลยมาแล้วครับตัวที่สองครับผมไซส์นี้เลยครับโลกว่า แหม ไม่คิดว่าจะมาแล้วนะคืนนี้ดันมาจะได้ชายหาดพัทยาเหมือนเดิมมีตัวครับผม ใครชอบการตกปลาชายฝั่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับผมสองตัวเลย วางคู่กันสวยๆครับผมคืนเดียว สุดยอดเอาใจผมไป